คุณสติพลจนพัฒนา ฌาน เตโช อัคคี แปลว่าไฟเหมือนกัน แต่แตกต่างกันอย่างไรครับ เอาหามา คุณนี่ก็หาจัง หามาถามจังเอายกมือว่าไงสู่แดนธรรม
<coughs> ผมผมขอให้พระท่านอธิบายก็ได้ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ คุณจะอธิบายเอาลองลองดูลองดู
คือฌานนะครับพระท่าน
อ่าฌานเตโชอัคคีเอา
มันเป็นกระบวนการหรือเป็น process ที่จะต้องทำลายไปเพื่อทำลายบาปทำลายนิวรณ์
อ่า อ่า
แล้วก็มีแยกแยะได้ว่าเป็นมิจฉาหรือสัมมา
อ่า กระบวนการนะเขาเรียก พาราไดม์
นะครับ
ถ้า process นี่มันเป็น ผลลัพธ์
อ๋อแล้วครับ
เป็น เป็น
processing เหรอครับได้ได้ไหมครับ
อ่า process อ่าเป็นผลผลิต
ครับ
อ่า อ่า
processing ได้ไหม
เอ้ product นี่เป็นผลผลิต product process อ่าเอออ่าอ่าอ่าได้ได้ไป
ครับ กระบวนการนี่คือ processing
ก็ได้กระบวนอ่า processing
เป็นกระบวนการที่จะทำลายสิ่งที่ ยึดติดด้วยความเหนียวเนี่ยด้วย ความร้อนให้มันสลายไป แล้วก็สามารถวิจัยได้ว่าสัมมาหรือมิจฉา
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับผมนี่คือฌาน
ไฟมันเป็นไฟของ
ส่วน <coughs> เตโชนั้นหมายถึงธาตุ ธาตุอันนี้มันเป็นธาตุที่ให้ความร้อนให้การเผาผลาญ มันจะไม่เหมือนกับธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมอันนี้มันเป็นความเอกลักษณ์ของมันโดยตรงเลยนะครับเป็นธาตุ
อืม อ่าอ่าอ่า
ส่วนอัคคีนั้นเป็นเรื่องของไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะอันนี้ ไม่ว่าจะเป็น <coughs> ผู้เจริญหรือผู้เสื่อมเนี่ยมันก็ได้รับความร้อน เท่าๆกันนะฮะ แต่แล้วจะไปแยกว่าสัมมาหรือพ้นจากมิจฉาได้ก็ไปทำที่ฌานฮะผมมัน <laughs> ผมก็พูดสับสนไปสับสนมา
อ่าคือเขาแถมเติมให้บ้างว่าอัคคีเนี่ยเป็นคำกว้างเป็นคำมนาวเป็นสามัญนาม
ครับ
คำกว้างแปลว่าไฟ อัคคีก็เป็นภาษาบาลีนั่นแหละ ไฟจะเป็นไฟเป็นไฟ
ก็ไปฮะ
หุงข้าวหุงน้ำเขาก็อัคคี อัคคียันเขาก็เอาไฟเผากันจริงๆเลยเผาเผาอัคคียันใช้คนเผาสัตว์เผาอะไรก็เผากันก็เรียกอัคคียันต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอาขึ้นต้มอะไรก็เรียกอัคคียัน แม้แต่ที่สุดจุดไฟธูปเทียนเนี่ยก็เรียกอัคคียันเหมือนกัน เป็นการบูชาด้วยไฟ ใช้ไฟเป็นสื่ออัคคียัน ใช้ไฟเป็นสื่อจุดธูปจุดเทียนทุกวันนี้เป็นเดรัจฉานวิชาเป็นอัคคียัน ใช้ไฟเป็นสื่อเขาเรียกอัคคี
ครับ
ส่วนเตโชนั้นเป็นเป็นเจเตโชธาตุ
กว้าง
เป็นธาตุ
ระบุเข้าไป
เป็นตัวสภาวะของ ธาตุมันเป็นได้ทั้งนามธาตุและรูปธาตุ เตโชก็เป็นพลังงานของอรูป หรือเป็นพลังงานของ นามก็พอใช้ก็ใช้แต่ว่าจะใช้จริงๆถ้าฌานและเป็นพลังงานของนามธรรมแท้ๆต่างกันชัดตรงนี้นะ ถ้าฌานแล้วก็พลังงานไฟนี่แหละแต่เป็นพลังงานทางจิตวิญญาณ แต่เตโชนี่เป็นพลังงานที่ เป็น
รูปนามได้
อ่าเป็นเป็นพลังงานของรูปนามอะไรด้วยได้โดยทั้งกว้างกว่า common หรือว่าเป็นสามัญนามมากกว่า อ่า ส่วนอัคคีนั้นหนักไปทาง รูปธรรมเลยไปทางวัตถุเลย นะง่ายๆอันนี้ก่อนฌานเตโช อัคคีนะ
แถมอีกนิดนึงครับพระท่าน
ฮะ
ขอแถมอีกนิดนึงนะครับ
อะไรนะ
ขอแถมอีกนิดนึงครับ
อ้าวแถม
คำว่าอัคคีนั้น ต้อง ต้องหมายถึงว่าไฟที่เกิดจากอะไรก็จะเรียกอัคคีอันนั้นตามไปด้วย เช่น ไฟที่เกิดจากราคะก็จะเรียกว่าราคะคี
อ่า อ่า
ไฟเกิดจากโทสะเรียกโทสัคคี
อ่า
โมหะเรียกโมหคีแต่ถ้าเกิดไฟจากพิธีกรรมก็เรียกว่า
อ่า
อะไรล่ะยัน อัคคียันครับ
ยัญญ ยัญญอัคคี อ่า